งอ กัดสามเทื่อสี่เทื่อ เอาอยู่บ่อยู่ แล่นบ่สาย แล่นบ่ <laughs> มาจนเบ็ดหลุดมือ โอ้ ไปแล้วครับ สี โอ้ สุดยอด ไป กินเหยื่อปลาไหลซิ่งนะครับเนาะ โอเคครับ พอครับ วันนี้ก็อยู่กับอยู่นา Channel นะครับ วันนี้ก็พามาตกปลาโดครับ อยู่กับทีมงานปลาไหลซิ่งนะครับ วันนี้มานำกันสามคนนะครับ เหยื่อของเขาก็เป็นเหยื่อ เอาเบิ่งดูเหยื่อหยัง เหยื่อเป็นปลาไหลนะครับ หัวปลาไหลครับ เหยื่อสดๆ เลยครับ ครับ ชมเลยครับว่าจะได้ตัวบ่เนาะ เอานำ เอานำเลย กัดยากกะซ่าเลย ไล่บัดเดียวเลย ตัวใหญ่ปะ โอ้ ใส่สอง มิด มิดคำเลย โอ้ มิดแล้วครับ ปลาไหล ใส่อีกแล้วนี่ ครับ อ่ะ 2 โลเลยวะ
3 โล
โอ้ 3 โลเลย ตัวใหญ่นะ
กิโล ไป ขึ้นไป
แต้มแรกครับ ใสสวยครับ ใสงามครับ ปลาไหลซิ่งนะครับ มิดคำเลยครับ เต็มปากเต็มคำ มัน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  โอเคครับ โอ้ย ขึ้นอยู่ไกล จัดไปอีกหนึ่งแต้มครับ ป๊อกครับ ป๊อกน้อยครับ นี่ปลาไหลซิ่ง ปลาไหลซิ่งทำงานนะครับ ป๊อกน้อยครับ ลูกโต ปลาไหลซิ่งครับ มุนนะครับ ปลาไหล
เพราะมันกัดใบ
กัดอยู่ มันจะกัดบ่
กัดใบมัน มันบ่ได้กัดตัวเดียว
นี่แม่ นั่นแม่ ตีเลยปะ ขึ้นไปยืนทั้งตอนนั่นน่ะ พูด ฝูงบักใหญ่เด้อ นั่น มันไล่ปลา นี่นั่นดิ มันยิบๆ อยู่นั่น เห็นไหมนั่น พุ่นน่ะ แม่มันตำงาไม้ไว้อยู่ เอาอยู่วะ อยู่วะครับ
เดี๋ยวจะปล่อยไปไกลไอ้เต้ย
นี่ของเลย อยู่ครับ อยู่บ่ครับ เอาวะครับ
บ่ทันได้
อยู่บ่
บ่แม่นเด้
อยู่
กำลังกี่วันนะ ปลามันแล่นสวนพอดี
เออ ตกน้ำเลยครับ อื้อหือ มาแล้วครับ หลุด โอ้
ของแท้เลย
ไปแล้วครับ ตัวใหญ่ป่ะมันกะว่า
แบกปลาไหลซิ่ง
ปลาไหลซิ่งทำงานนะครับ แต่บ่ติดเงี่ยง มาถึกเต็มๆ อมซื่อว่ะ จังซี่แล้ววันนั้นก็ได้ แล่นบ่ เอา แล่นบ่ อยู่บ่ครับ อยู่บ่ ว่ายังไง เอา อยู่ยังล่ะ ใส่ละ ใส่ละอยู่ หลุดอาลาดครับ ตัวที่สอง หลุดไปแล้ว ติดแต่ปลาไหลแล้วครับ คือเก่า มาแล้วครับ หนึ่งตัวครับ ไปตีในป่ามาครับ นี่ โอ้ สีงามนะครับ สีเขียวเลยครับ งามเลย ยกโชว์เนี่ย อันนี้ปลายังกันแม่คอกนะครับ แม่คอกใส่สวยเลยครับ สี โอ้ สุดยอด ไป กินเหยื่อปลาไหลซิ่งนะครับเนาะ โอเคครับ งอง กัดสามเทียสี่เทีย อ๋อ อยู่บ่อยู่ แล่นบ่สาย แล่นบ่ <laughs> มาจนเป็นรถมือ โอ้ ยังวะ เบิดแฮงแล้วปลาไหลอะ เบิดมือปลาไหลอะ ปลาไหลจนล้าแล้ว โอ้ ยังวะ โอ้ ปลาไหลซิ่งครับ ทำงานแล้วครับ นี่ อยู่บ่ครับ อยู่บ่ นี่ มาจากไหนครับ มายังไง บัวหลายๆ ครับ นิ่งติ้งคิงเลยครับคุณ หลุดไปหลุดไปมาเอา หลุดอีกแล้ว อะไรมาทำงานเลยครับ โอ้ ปลาไหลลาแล้วปลาไหลเบิดมือแล้วปลาไหล อยู่วะ ปลาไหลซิ่งทำงานแล้วครับ ใส่โลครับ
ตัวน้อยๆมันก็กิน
มิดค้ำครับปลาไหลซิ่ง
มันกินนี้กินนี้ เอารถถอยหลังออกนะ เพราะว่า
ยอดดังห้องครับวันนี้ครับทีมงานปลาไหลซิ่งนะครับไหลมาหาโตนะครับ จากที่ ปลากัดปลางัดกับทายประทันขอโทษขออภัยนะครับ คลิปหน้า มาพอกันไหมนะครับว่าจะพาไปหาอย่างนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
บ่เฮ็ดแล้วมันหักเบิดแล้วบ่เฮ็ดขี้คร้าน
โอ้ เดี๋ยวจ้ะ แลนมาสายแลนมา <laughs> มาจนเป็นรถมือ